สวัสดีค่ะน้าเหนิงค่ะ ถ้ามากับเหนิงนะคะ ก็ต้องพาไปกินอยู่แล้วนะคะวันนี้นะแต่ว่าพิเศษมากเพราะเราพาไปกินของหวานที่เป็นแบบไอศครีมเย็นๆเลยค่ะ ที่ร้าน Frozen Bride ค่ะ ร้านบอกไปทางนี้ ตามมา
Frozen Bride ร้านไอศครีมเจลาโต้แท้จากอิตาลี ที่มีรสชาติให้เลือกมากถึง ยี่สิบสอง รสชาติ และอีกหนึ่งความพิเศษของร้านนี้คือ การเนรมิตไอศครีมโคนให้มีลักษณะเป็นรูปดอกไม้ได้อย่างสวยงาม
ไม่เห็นมีพนักงานเลย โอ๊ย เขาบอกให้ไปทางนี้ต่อ เอาตามมา นี่ เจอแล้วนะคะ Frozen Bride นะคะ ก็เป็นไอศครีมแบบเจลาโต้ค่ะ เพราะว่ามีความไอติมที่แบบมีไขมันต่ำมากๆเลย แล้วก็กินแล้วก็จะไม่อ้วน เพราะฉะนั้นเราจะกินได้ ตามมาเลยดีกว่าค่ะ มีรสใดบ้างไปดูกัน วันนี้มีทั้งหมดกี่รสนะคะ
ยี่สิบสองรส
มี ยี่สิบสอง รสวันนี้เราสามารถชิมได้ทุกรสเลยค่ะ ถ้าเราชิมวันนี้เราไม่น่าได้กิน เพราะงั้นเราเลือกเลยดีกว่า เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เอาสีฟ้าสีชมพู จริงๆเลือกไม่ถูกว่ารสไหนจะอร่อย เพราะคิดว่าต้องชอบทุกรสก็เลยเลือกสีสวยที่สุด สีฟ้าสีชมพู อยากลองทำ ดูเริ่มเป็นดอกๆแล้วอะ เขาจะเริ่มทำแบบเป็นกลีบเป็นกลีบดอกกุหลาบขึ้นมา น่ารัก หนูทำไม่ได้ หนูแบบ ละเมียดละไมละมุนนุ่มลิ้นขนาดนี้ไม่ได้ หนูเป็นคน hardcore เปลี่ยนสีแล้ว รู้สึกเหมือนมียูนิคอร์นอยู่ใกล้ๆ สีฟ้าสีชมพู คือเขามือนิ่งมาก เขาแบบค่อยๆปาดแล้วก็กดให้มันเป็นกลีบ ตอนแรกอยากทำมาก แต่ว่าตอนนี้ ไม่รอดแน่ๆเลย จากความเป็นกุลสตรีที่มีอยู่ในตัวหนึ่งแล้วหนึ่งไม่พอ มาแล้ว ดา นี่ ว้าว น่ารัก อยากรู้ว่าแบบเขาทำนานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าเขาฝึกนานหรือเปล่า โทษนะคะ แบบนี้นี่ฝึกทำนานไหมคะกว่าจะทำได้
ก็นานอยู่อะค่ะ ประมาณเดือนนึงได้อะค่ะ ต้องฝึกก่อนแล้วถึงจะมาเริ่มของจริงได
เดือนหนึ่งแบบนี้ต้องฝึกเดือนหนึ่งถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้หรือไม่มีทางทำได้แน่นอน ผ่านไปเลยดีกว่า อร่อยอ่ะ เหมือนเลย แต่ฝั่งนี้ไม่เอานะ ฝั่งนี้กินแล้ว ไม่สวย ปิด ตอนแรกอันนี้คือ บับเบิ้ลกัมรสมันหมากฝรั่งเลยตอนเด็กๆ ที่เราแบบไปซื้อตอนแบบเลิกเรียนที่จะเป็นแบบกลมๆ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำแล้วแบบดูว่าจะเป็นยังไงจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า รอแป๊บหนึ่ง
หลังจากที่ต้าเหนิงได้ลิ้มรสไอศครีมดอกไม้อย่างอร็ดอร่อยไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อต้าเหนิงอยากลองทำไอศครีมดอกไม้ หน้าตาไอศครีมของต้าเหนิงจะเป็นอย่างไรครับ
ตอนนี้หนูมีความลำบากส่วนตัวอย่างหนึ่ง คือคนสอนเป็นคนเกาหลีแล้วหนูพูดไม่ได้แล้วหนูฟังไม่รู้เรื่อง หนูต้องมี หนูพูดไม่ได้แต่หนูดูซีดูดูดูซีรีส์แล้วว่าหนูพูดไม่ได้ ไม่เป็นไร หนูเข้าแลบแล้วค่ะ ลุย
ต้องตรงๆอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็รูดรูดสกู๊ปลงมาประมาณนั้นแหละค่ะใช่ค่ะ
เออ ก็ได้อยู่
อันนี้ก็ปิดฝั่งนี้เลยค่ะ
อย่างนี้ใช่ปะคะ
ตรง
อืม มันไม่ออกอะค่ะ ติด หนูว่าหนูไม่รอดแล้ว
แล้วก็รูด
แล้ว อาจจะไม่เป็นกุหลาบเท่าไหร่ เออ ได้อยู่กินได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมากินนะคะ อ่ะ ออกจากแลบก่อน ค่ะ ถ้าใครอยากมากินนะคะ ก็มาเลยค่ะที่เซ็นทรัลชั้นเจ็ดค่ะ ร้าน Frozen Bride ค่ะ อร่อยมาก นี่ของหนึ่งเอง ดอก หน้าบัว <laughs> ไปเรื่อย ไปเลย ไปกินแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน อย่าลืมมากินกันที่นะคะ Frozen Bride ค่ะ